สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองห้อง KRUSAI ทุกท่านนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องวันชาติค่ะ วันชาตินะคะ ตรงกับวันที่ ห้าธันวาคมของทุกๆปีนะคะ
พ่อท่องไปไกลไกลทุกถิ่น
เดี๋ยวเราจะมาดูสาระการเรียนรู้ในหน่วยนี้กันเลยนะคะ
เหยียบพื้นดินทุกตารางนิ้ว จากยอดดอยยอดภูสูงลิ่ว
ว่าวันชาติเนี่ยเราจะเรียนสาระอะไรกันบ้างนะคะ
ถึงชายเลนชายป่าโกงกา
หนึ่ง ความสำคัญของผู้นำครอบครัวค่ะ
ง
สาม สัญลักษณ์ของวันชาติ
นำแนวทางที่คิดไว้ก่อน
สี่วันที่ห้าธันวาคมยังถือเป็นวันพ่อแห่งชาติด้วยนะคะ
เข้าไปสอนไปบอกไปสร้างแก้ปัญหา
ห้าการปฏิบัติตนที่ดีต่อพ่อค่ะ
ให้อย่างถูกทาง นำความหวังสู่สังคม
ความสำคัญของผู้นำครอบครัวนะคะ ผู้นำครอบครัวคือพ่อนั่นเองนะคะ
ไทย
พ่อจะถือเป็นผู้นำและเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ ซึ่งจะดูแลทุกคนในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่ของเด็กๆนะคะ รวมไปถึงตัวเด็กๆด้วยนะคะคุณพ่อจะมีหน้าที่ทำงานหาเงินนะคะ
หนักเท่าใดไม่เคยคิดบ่น
เพื่อที่จะเอาเงินนั้นนะคะมาใช้จ่ายภายในบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นค่ากิน
ประชาชนต้องสุขสบาย ยอมทุ่มเทพระวรกาย
ค่าที่อยู่อาศัย หรือค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ
แลกกับครองแผ่นดินโดยธรรม
เราจึงให้พ่อนะคะเป็นผู้นำของครอบครัวค่ะ ต่อไปนะคะ วันชาติตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคม
วันสิบสามตุลาฟ้าดับ
เดิมนะคะ วันชาติ เป็นวันพ่อแห่งชาติซึ่งเราถือเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ
พ่อนอนหลับลาจากเราไป น้ำตาลูกท่วมท้นเมืองไทย
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างที่เด็กๆได้เรียนกันมาแล้วนั่นเองค่ะ
สุดอาลัย พ่อภูมิพ ล
และหัวข้อที่สามนะคะ
พ่อเจ้าอยู่หั ว
สัญลักษณ์วันชาติไทยนะคะ
พ่อภูมิพ
สัญลักษณ์ของวันชาติไทยก็จะเป็นธงชาติไทยนะคะแต่เดิมเป็นวันพ่อแห่งชาติใช่ไหมคะ
ล ของประชาชน คนไทยทั้งชา
เพราะฉะนั้นวันชาติไทยนะคะ
ติ เราขอตามรอยพ่อ
ก็จะมีสัญลักษณ์อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ
ตามเบื้องพระยุคลบา
ดอกพุทธรักษานั่นเองค่ะ ซึ่งซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทน
ท จอมกษัตริย์นักปราชญ์ผู้หยาดเหงื่อรังรถลม
ตัวนะคะของในหลวงรัชกาลที่ เก้านั่นเองค่ะ นอกจากวันที่ ห้า นะคะ เป็นวันชาติแล้วนะคะ คนไทยก็ยังยึดถือและยึดติดนะคะ วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกๆปีนะคะ ก็ยัง ยึดถือว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติอยู่นะคะ เพราะว่าคนไทยทุกคนนะคะ ยังจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ เพราะว่าพระราชกรณียกิจของท่านที่ท่านได้ทำไว้แก่ประชาชนชาวไทยนะคะ เป็นที่น่าจดจำและยินดียิ่งค่ะ
วันสิบสามตุลาฟ้าดับ
ทุกคนนะคะจึงถือเอาวันที่ห้าธันวาคมนะคะ
พ่อนอนหลับลาจากเราไป
เป็นวันพ่อแห่งชาติควบคู่ไปกับวันชาติไทยด้วยค่ะ
น้ำตาลูกท่วมท้นเมืองไทยสุดอาลัย
การปฏิบัติตนที่ดีต่อพ่อนะคะ
พ่อภูมิพ ล
เราเป็นลูกนะคะ เราควรมีความกตัญญู
พ่อเจ้าอยู่หั
ไม่ว่าจะคุณพ่อ
วพ่อภูมิพ
คุณแม่คุณปู่คุณย่า หรือคุณตา คุณยายนะคะ
ล ของประชาชน
ผู้ที่มีอุปการะคุณเรานะคะ เลี้ยงดูเรามา
คนไทยทั้งชา
ไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ เราก็ควรที่
ติเราขอตามรอยพ่อ
จะปฏิบัติดีต่อท่านนะคะ
ตามเบื้องพระยุคลบา
และตอบแทนบุญคุณท่านที่ท่านได้เลี้ยงดูเรามานะคะไม่ว่าจะทางใดก็แล้วแต่ค่ะ
ท จอมกษัตริย์นักปราชญ์ ผู้หยาดเหงื่อหลั่งลดลงดิน
แค่เด็กๆเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนนะคะ ไม่ดื้อ
พ่อเจ้าอยู่หั
ก็ถือเป็นการ ตอบแทนพระคุณของคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่ได้เลี้ยงเรามาแล้วล่ะค่ะ
ว พ่อภูมิพ ล ของประชาช
สำหรับวันนี้นะคะก่อนที่จะลากันไป
น คนไ
คุณครู มีความห่วงใยมายังผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้โรคระบาดนะคะ มีสายพันธุ์ใหม่เข้ามา เด็กๆและผู้ปกครองอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ กินอาหารร้อน หลีกเลี่ยงพื้นที่แออัดและพื้นที่เสี่ยงนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากคุณ KRUSAI ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ